เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ติดตามถามข่าวเศร้าใจ ผู้หญิงผู้อย่างนี้ช่างกระไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ไว้ไวสิ่งดี เมียพี่มีชู้ คนรู้กันแซ่บ อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนหน้าอนอย่างนี้ ไม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง สิงทำศักดิ์ศรีทำแชร์เชือนชอบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่งหูฟังไม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรักตัวหัวใจช่างแข็ง หัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรหัวดีชะไหนไม่เป็นแหล่งเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงที่นอนเดือนละกี่หน เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ถั่วเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหนาวกมล ยอมทนหายห่วง เมียพี่มีชู้
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับ โปรโมชั่น 39,900 บาทนะครับ เป็นชุด 12 นิ้วกระบะแคปนะครับ คันนี้เพิ่มเติมก็คือเป็นชุด pre ใหม่ นะครับ ตัวนี้คือเป็นชุด pre ใหม่ แล้วก็เพิ่มเติมใหม่ Formula X นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ กับชุดคุณภาพสูงแบรนด์แท้ๆนะครับกับงานติดตั้งคุณภาพสูงจาก Ks Sound นะครับรับประกันคุณภาพเสียงนะครับ ใส่ของดีๆ งานติดตั้งดีๆ จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเยอะน้อยๆทว่า 100%นะครับ